นี่คือ เส้นทางทางการเงิน ที่เนื่องด้วย เช็ค สหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทน์ที่พระเทพยานมหามุนี ได้รับบริจาค ผมขออนุญาตเอาเช็คและจำนวนเงินมาให้เห็นกันเลยนะครับ เช็คนั้น ตอนนั้นพระเดชพระคุณหลวงพ่อมีสมณศักดิ์ที่พระราชภาวนาวิสุทธิ์ เช็คที่รับมา ตามรายละเอียดการสืบสวนสอบสวนนั้น นะครับ มีสิบเอ็ดใบแต่ ไม่ได้รับเช็คหนึ่งใบดังนั้นตามปรากฏแล้วก็มีการสืบสวนสอบสวนผ่านไปแล้วนั้นก็คือสิบใบ ซึ่ง เป็นเงินรวม นะครับสามร้อยแปดสิบเจ็ดกว่าล้านบาท สิบใบนะครับท่านสื่อครับ สิบใบ ผมได้ทำเส้นทางทางการเงินมาให้เห็นเลยนะครับ สี่ใบแรก และสามใบต่อมา รวมแล้วเป็น เจ็ดใบ ก็คณะกรรมการการเงิน นะครับ เมื่อมีการถวายแบบเปิดเผยต่อหน้าสาธารณะโดยสุจริต ต่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยแล้ว คณะกรรมการการเงินก็ได้นำเอาเช็คไปเข้าสู่กระบวนการ โดยเข้าบัญชีของพระราชภาวนาวิสุทธิ์ เจ็ดใบแรกนะครับ ก็มาเข้าที่บัญชีนี้ จากนั้นนะครับ ยอดเงินทั้งหมดนี้ ก็ได้โอนเข้าสู่ มูลนิธิมหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงทั้งหมด ทั้งหมด ไม่มีการเบิกออกไปโดยเงินสดแม้แต่เพียงบาทเดียว ส่วนอีกสามใบนี้ เข้าตรงมาที่มูลนิธิ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง อันนี้เป็นกระบวนการของคณะกรรมการการเงิน พอเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ตรงนี้พอพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านโอนเข้าสู่มูลนิธินี่ถือว่าเป็นสาธารณะแล้วนะครับนี่เป็นสาธารณประโยชน์ส่วนส่วนกลางส่วนรวมและไม่ใช่เงินส่วนตัวท่านแล้วนะครับ เงินทั้งหมดทั้งก้อนนี้นะครับสามร้อยแปดสิบเจ็ดกว่าล้านก็นำไปจ่ายค่าก่อสร้างครับ ในยุคนั้น มีการก่อสร้างอาคารร้อยปีคุณยายจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ซึ่งก็ทำโดยเจตนารมณ์ของท่านผู้บริจาคก็นำเอาเงินไปสร้าง ท่านดูบรรทัดสุดท้ายก็ได้ครับ ในรอบการจ่ายค่ารับเหมาก่อสร้างค่างานระบบค่าเหล็กเส้น รวมทั้งหมดเป็นเงิน หนึ่งพันสองร้อย กว่าล้านนี่คือค่าใช้จ่าย บางท่านอาจจะบอกว่าเอาแล้วทำไมรับเข้าสามร้อยแปดสิบเจ็ดทำไมออกไป หนึ่งพันสองร้อย ก็มีผู้บริจาครายอื่นๆด้วยครับ ไม่ใช่แค่เฉพาะคุณสุภชัยนะครับ ตรงนี้ผมขออนุญาตที่จะ นำมาให้ทุกท่านได้ รับทราบว่าการตั้งข้อหารับของโจรนั้น คณะศิษยานุศิษย์ ต่างรู้สึกไม่เป็นธรรม ท่านรับโดยสุจริต รับโดยเปิดเผย รับต่อหน้าสาธารณชนด้วยศีลธรรมจรรยา ที่ประพฤติปฏิบัติมาแต่โบราณกาล ที่พระภิกษุ จะเป็นผู้รับถวาย ของที่ทายกทายิกาได้น้อมมาถวายและคงเป็นการเสียมารยาท ถ้าจะถามว่า เงินนี้มาจากไหนนะครับ ลองคิดถึงตัวท่าน ท่านนำปัจจัยใส่ซองท่านไปทำบุญที่วัด ก่อนจะทำบุญพระท่านถามความปลื้มใจก็ไม่เกิดแล้วครับ ในขณะเดียวกันนะครับท่านสื่อมวลชนทุกท่านครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อไม่เคยเห็นเช็ค ไม่เคยทราบจำนวนตัวเลข มาทราบเอาภายหลังเมื่อมีเรื่องมีราวมีคดีความกัน และไม่เคยมีการเบิกเงินสดออกจากบัญชีของท่านแม้แต่เพียงบาทเดียว สามารถที่จะตรวจสอบเส้นทางทางการเงินได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และเคยมีหน่วยงานและองค์กรที่เกี่ยวข้องมาสืบสวนสอบสวนเรื่องนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ แล้วเป็นธรรมไหมครับ ที่ ดี เอส ไอ นั้นตั้งข้อกล่าวหาท่านว่ารับของโจร เป็นการกลั่นแกล้งกันหรือไม่ครับ